ครูบาอาจารย์ใช้เรามาสร้างวัดก็เลยไม่มาเทศธรรมะให้ ไม่มาชี้ทางให้เลย จิตมันก็ยังไงอยู่ก็ได้ว่า มันจะไปถูกทางหรือไม่ถูกทางเนาะนั่งบ่นอยู่ ก็บ่นแค่นั้นนะก็เข้าสมาธิ พอจิตมันเคลิ้มไปนิดเดียวก็มา หลวงปู่ผางหลวงปู่สิมหลวงปู่แหวนหลวงปู่เทศ พากันลอยมาหลายองค์ พอมาแล้วท่านบอกมาถึงตรง บนศีรษะเราเนี่ยหลวงปู่ผางเลยบอกว่าหลวงปู่สิม แต่หัวค่ำนี่มันบ่นถึงเรา มันบอกว่าเราไม่เทศธรรมะให้มันฟัง คราวนี้เป็นหน้าที่ของหลวงปู่สิมนะเทศอบรมมันสักหน่อยวัง แค่บ่นหัวค่ำนะ พอตกดึกก็มาแล้ว หลวงปู่สิมท่านบอกว่าจิตนี่มันเป็นกระแสนะท่านว่า กระแสเสียง นั่งบ่นอยู่นี่เสียงไปถูกไปถึงหูเรา กระแสเสียงกระแสจิต กระแสศีลกระแสธรรมท่านว่า กระแสจิตมันก็พุ่งไปหาเรา ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่มาเทศให้ฟังหรอกท่านว่า ท่านบอกมันเป็นกระแส กระแสเสียงกระแสศีลกระแสจิตกระแสธรรมมันไปหาเรา ไม่ต้องเอามากหรอกเอาพุทโธ ระลึกถึงพุทธานุสติธรรมา <coughs> ธรรมานุสติสังขานุสติให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกแค่นี้ก็พอแล้ว เราไปนะท่านว่า ไม่นานก็หายแวบ ก็ย้อนมาถอนสมาธิมาโอ้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา นึกคิดก็ไม่ได้ ท่านรู้หมด ว่าเราคิดอะไร ท่านอยากอะไรอะไรอยากฟังอะไร ท่านก็มาสอนธรรมะให้ นี่แหละท่านก็ได้สั่งความว่า โลกนี้ ไม่ว่างสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าใครปฏิบัติคนนั้นก็รู้ ถ้าใครปฏิบัติคนนั้นก็เห็น คนนั้นก็ได้ของจริงรู้ของจริง แต่ถ้าสมมติว่าคนไม่ปฏิบัติแต่มีแต่ความอยาก มันไม่ได้ เราอยากได้สมาธิเราต้องฝึกเอา เราอยากมีปัญญาเราต้องพิจารณาตาม แต่ถ้าเรามีแต่ความอยากจะให้ครูบาอาจารย์มาแนะนำพร่ำสอนมาอบรมเราอยู่ตลอดไม่ได้ เราต้องอบรมตัวเองก่อน มันมีสุภาษิตคำหนึ่ง ถ้าตนไม่เตือนตนแล้วใครจะเตือนให้ ถ้าตนเตือนใจตนได้แล้วใครจะเหมือน ถ้าตนแช่เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ พอเข้าใจไหม ถ้า